สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูสรุปนะครับ What's New นะครับ ประจำเดือนกันยายนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะเรื่องแรกครับ Feature Launch นะครับ หลายคนอาจจะเห็นโลโก้ตอนแรกนะครับ เอ๊ะทำไมปกติใช้คำว่า Google Apps ใช่ไหมครับทำไมตอนนี้เปลี่ยนเป็นคำว่า G Suite นะครับ ก็นี่คือเรื่องใหญ่เลยครับ ก็คือว่า Google นะครับ ตอนนี้นะฮะเปลี่ยนนะฮะ rebrand นะครับจาก Google Apps for Work นะครับเป็น G Suite แล้วนะครับ ซึ่งใน G Suite นะครับก็จะมีพวกชุดเครื่องมือในการทำงานร่วมกันอย่างเช่น Gmail Google Drive Google Docs Sheets นะฮะ Calendar และอื่นๆนะครับ โอเคนะนี่คือชื่อใหม่นะครับของ Google Apps for Work นะครับ G Suite นะครับ ไปดูกันต่อครับในเรื่องของ Work Anywhere ครับอ่าแน่นอนครับจะเป็นเรื่องของตัว mobile ครับ มีแอปใหม่ที่น่าสนใจครับ แอปตัวนี้นี่ชื่อว่า Google Trip ครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ช่วยทำอะไรครับ ตามชื่อเลยครับ สามารถที่จะวางแผนนะครับ ในการเดินทางต่างๆได้นะครับ เซฟข้อมูลเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะครับ เลือกแล้วก็สามารถที่จะไปดูว่าเวลาเราจะไปที่นั่นเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง day plan ให้ได้นะครับ และที่สำคัญทำออฟไลน์ได้ด้วยถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่ะ โอเคครับ ต่อมาครับ ไปดูในส่วนของเจ้าตัว Google Drive นะครับบนเจ้าตัว mobile นะครับ ก็จะฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเวลาเราหาข้อมูลต่างๆนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะต้องคีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ตรงนี้เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Quick Access นะครับ คือเขาจะเรียนรู้ว่าเราหาข้อมูลอะไรบ่อยๆนะครับ เขาจะโชว์เจ้าตัวข้อมูลเหล่านี้มาให้เลยนะครับ ให้เราเลือกจะได้ลดเวลาในการหาเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปครับ เราไปดูในส่วนของ Simple to use ครับ Simple to use ครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับไปดูในส่วนของตัวแรกครับโทษทีครับ ในเรื่องของนะฮะการทำ deduplication นะครับ ก็คือให้ดียิ่งขึ้นครับ หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราจะทำงานพวกยกตัวอย่างไฟล์ Word Excel อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะดาวน์โหลดลงมาที่เครื่อง พอทำเสร็จปุ๊บ เราก็อัพขึ้นไป พออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยพอชื่อเดียวกันก็จะเกิดปัญหาเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่อะไรเงี้ยฮะ แล้วบางทีเราอาจจะงงเองแต่ตอนนี้เนี่ยครับ เวลาเราอัปโหลดไฟล์เข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาจะเหลือเพียงแค่ไฟล์เดียว แล้วทำเหมือนเจ้าตัว Google Docs ครับ จะใช้เจ้าตัว Revision History ในการที่จะย้อนไปมาต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราอัพไปแล้วเราไม่อยากที่จะให้เก็บไว้ไฟล์เดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกว่าเป็น keep as separate file ได้ด้วย อ่าโอเคครับ ต่อไปครับ ในเรื่องของเจ้าตัว Drive เหมือนเดิมครับ แต่เขาพัฒนาในส่วนของเจ้าตัว Search มากยิ่งขึ้นครับ คือเราเคย search อะไรแล้วเราชอบใน Google Search ใช่ไหมครับ ก็มีการนำมาปรับใช้ใน Google Drive ด้วย โดยสิ่งที่เพิ่มเติมคือทำในเรื่องของตัวนี้ครับ เอ็น แอล พี หรือชื่อว่า Natural Language Processing ก็คือว่าเราสามารถที่จะ search เหมือนคำที่เราพูดเนี่ยอย่างเช่น search อ่าโอเคเนี่ย show budget spreadsheet ให้หน่อยสิอะไรเงี้ยฮะ ถ้าพิมพ์ผิดเขาก็จะมีการโชว์คำที่เกี่ยวข้องให้นะครับ ก็หาข้อมูลใน Drive ได้เร็วและง่ายขึ้นครับ ต่อไปครับ อ่ายังเป็นส่วนของเจ้าตัว Explore นะฮะ in Doc Sheet and Slide ครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนนะครับ เวลาเราจะหาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเปิดแท็บหลายแท็บใช่ไหมอาจจะเปิด Google Search แล้วก็หาข้อมูลมาแปะอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาจะมีเมนูเจ้าตัวที่ชื่อ Explore อยู่มุมล่างขวามือนะครับ ทั้งใน Google Doc Google Sheet Google Slide นะครับ สามารถที่จะ Search ข้อมูลต่างๆนะฮะ ทั้งในเจ้าตัว Google Drive ของเราเอง ทั้งในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ insert ข้อมูลเข้ามาในงานเอกสารของเราได้ด้วยทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อ่ะเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปครับ อ่ะเราไปดูในส่วนของเจ้าตัวนะฮะ อ่า Smart Schedule นะครับบน Calendar ครับ ตัวนี้หลายคนถ้าเคยใช้บนเว็บอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมีบนเจ้าตัว mobile ด้วยหมายความว่าเวลาที่เราจะนัดหมายใครก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไปใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเอ่อเมื่อก่อนเราต้องเสียเวลาในการที่ต้องไปดูว่าเพื่อนเราเนี่ยว่างไม่ว่างตรงกับเราหรือเปล่า แต่ตรงนี้เขามีช่อง Find a Time ให้ด้วย หมายความว่าเราสามารถกด Find a Time แล้วเจ้าตัวระบบจะไปเช็คว่าเราและเพื่อนเราเนี่ยว่างตรงกันช่วงไหนบ้างให้เราเลือกเยี่ยมเลยใช่ไหมครับมีประโยชน์มากๆเลย โอเคครับ และทั้งหมดที่พูดไปนี้คือเจ้าตัวสรุปในรอบเดือนกันยายนหรือ September ที่ผ่านมานะครับ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะครับ เรามาเจอกันใหม่ในสรุปรอบเดือนตุลาคมนะฮะ เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ